เจริญธรรมพวกเราทุกคน
หลวงตามา กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าค่ะ
กราบนมัสการ
หลวงตาแก่นล่าเจ้าค่ะ
กราบนมัสการท่านแก่นล่าค่ะ
กราบนมัสการ
ท่านสมณะค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าเจ้าค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าเจ้าค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าค่ะ
กราบนมัสการท่านสมณะแก่นล่าเจ้าค่ะ
กราบนมัสการค่ะ
เชิญค่ะ
น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุ ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เอ่อ ตอนนั้นนะคะพี่ปุ้ยได้มีโอกาสได้ฟังน้องยูนิส่งการบ้าน เป็น ส่งการบ้านกับท่านอาจารย์หมอเขียวเรื่องที่ว่าน้องยูนิกลัว กลัวจิ้งจกหรือตุ๊กแกอะไรสักอย่างนึงหรือว่ากลัวผีอะไรเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้ น้องท่านอาจารย์หมอเขียวก็บอกว่าผีไม่มีจริงมีแต่ผีกิเลสอะค่ะเราได้ฟังเสียงน้องยูนิส่งการบ้านนะคะ รู้สึกประทับใจมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ เด็กเด็กตัวเล็กๆยังรู้จักกิเลสเลยแล้วเราแล้วเรายังไงเนี่ยแล้วเราโตแล้วเรายังไม่รู้จักเลยก็เลยรู้สึกสนใจ อยากจะเข้าโรงเรียนของหนูอะค่ะก็เลยให้อาเมธาเป็นคนเชิญให้เข้าโรงเรียนของหนูอะค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ปุ้ยก็เป็นก็ยังเป็นคนที่ที่เห็นแก่ตัวอยู่นะคะแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าคุยกับพ่อนะคะจะคุยกับพ่อไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็จะสวนออกไปทุกครั้งนะคะเป็นชาวสวนนะคะขอให้ได้สวนออกไปก่อน ค่ะแล้วก็ ถึงแม้ตัวเองจะจะปฏิบัติธรรมหรือชอบฟังมาธรรมะมาเยอะแต่ว่า ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่มีสติในการที่จะมาอ่านใจในตัวเองว่ามีกิเลสขึ้นแล้วในใจอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสะสมเสื้อผ้า เวลาได้เงินเดือนมาจากการทำงานก็จะเอามาซื้อเสื้อผ้าใส่ตามที่พี่น้องที่ท่านใส่ที่ทำงานนะคะท่านก็จะมีเป็นวันๆไปใช่ไหมคะวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวอะค่ะก็คือ ก็จะเอ่อเป็นเหมือนเป็นเด็กที่ <laughs> ไม่ใช่เด็กสิคะ <laughs> ผู้ใหญ่ที่รักสวยรักงามอะค่ะ ชอบแต่งตัวเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ กางเกงยีนรองเท้า ซึ่งซึ่งจะเป็นคนที่ชอบกางเกงยีนมากอะค่ะ แล้วก็จะไว้ผมยาวถึงกลางหลังเลย แล้วก็เอ่อกว่าจะสระผมเสร็จกว่าจะหวีผมอะนะคะ ก็ใช้ระยะเวลานานมากไปมัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องผมเรื่องการแต่งตัวเงี้ยค่ะ แล้วเงินเดือนที่ได้มาก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะหมดไปกับการแต่งตัวเสื้อผ้าผม ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองมากๆค่ะ แล้วก็ อืมต่อมาใช่ไหมคะ พอได้ได้ได้เข้าโรงเรียนมาแล้วก็เริ่มรู้จักเอ่อกิเลสบ้าง แล้วก็ตอนแรกอะค่ะ ก็ยังไม่กล้าที่จะส่งการบ้านเหมือนกันค่ะ ก็ได้มาฟังฟังฟังอยู่นานนะคะจนจนครูรุนะคะก็จะพูดว่าคนที่เข้ามาแล้วก็ไม่ยอมส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะต้องส่งการบ้านค่ะ จากนั้นนะคะก็เห็นประโยชน์จากการที่เราได้ส่งการบ้านนะคะทำให้เราลดกิเลสได้ในแต่ละตัว รวมถึงตัวที่ชอบเถียงพ่อชอบสวนพ่อแล้วก็ได้กลับมาอ่านใจของตัวเองมากขึ้น ส่วนเรื่องของการแต่งตัว ก็ลดการสะสมค่ะ เสื้อผ้าแทบจะไม่ได้ซื้อเลยค่ะ น้อยมากจำเป็นจริงๆถึงจะซื้อ เพราะว่าจะต้องมีแบบไปงานแต่งน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะซื้อมาสักตัวหนึ่งหรือสองตัวอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มซื้อน้อยลงมากค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารจากเมื่อก่อนนี้เราก็ซื้อผักที่ตลาดอะกินค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผลไม้ก็กินเยอะ ตอนนี้ก็กินน้อยมาก ผลไม้ก็เหลือแค่กล้วย แล้วก็จากกล้วยที่ครูให้โจทย์มา ก็น้อยลงไปอีกแทบจะไม่ได้ซื้อกล้วยเลย จนมีพี่ที่สำนักงานเขารู้ว่าเราชอบกินกล้วย เขาก็เอากล้วยมาให้เรากินนะคะ แต่ว่าผลไม้อย่างอื่นก็ยังซื้อให้แม่อยู่ แล้วก็ได้สัมมาทิฏฐิเรื่องของการที่เราจะเลือกทำอาหารกับให้กับคนในครอบครัว ให้เลือกสัตว์ที่มันเป็นที่เขาจะพัฒนามาเป็นคนนะคะ ให้ให้ลดจากสัตว์ใหญ่แล้วก็เหลือแค่สัตว์ตัวน้อยๆน้อยน้อยที่สุดนะคะ จากจากหมูก็เหลือปลา จากเหลือปลาก็มาเหลือไข่ แล้วก็ได้เห็นจากการที่ว่าเราค่อยๆลดกิเลสมาเรื่อยๆอะค่ะ มันมีผลกับคนที่อยู่ในรอบข้างของชีวิตชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นพี่สาวจากเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ท่านท่านก็จะทานจะทานพวกเนื้อสัตว์อะค่ะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เห็นว่าท่านตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเห็นความสำคัญว่าการที่ท่านสุขภาพไม่ดีอะท่านก็มารักษาสุขภาพของตนเองถึงแม้ว่าตอนนี้ท่านจะยังทานเนื้อสัตว์อยู่ แต่ท่านก็กินอาหารลดลง แล้วก็ลดขนมหวานลงจากเมื่อก่อนท่านเป็นคนชอบกินขนมขนมหวานมาก แล้วท่านก็เห็นโทษ จากการที่ว่าท่านกินเยอะๆทำให้สุขภาพท่านป่วย ท่านก็มาลด พ่อกับแม่ก็ ซื้อเซื้อเนื้อหมูน้อยลงมาก แล้วก็เหลือแค่ปลากับไข่ แล้วก็มีกินผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปตามฐานของท่าน ส่วนพี่ปุ้ยก็ลดกิเลสเรื่องที่จะบีบคอ <laughs> ไปจัดการ <laughs> จัดการแม่ แล้วก็อยากได้ดังใจจากแม่ก็ฝึกเรื่องนี้ก็พยายามลดความที่จะอยากได้ดังใจ จากแม่ลดลงค่ะ แล้วส่วนเรื่อง เอ่อ เรื่องผมใช่ไหมคะ จากเมื่อก่อนที่ว่าไว้ผมยาวถึงกลางหลังอะค่ะ พอมาได้ตัดผมสั้นความรู้สึกแรกที่นึกถึงเลย โอ้ พระพุทธเจ้าท่าน ท่านเห็นประโยชน์มากเลย แล้วท่านก็ฉลาดมากที่จะให้ เอ่อ ท่านสมณะหรือว่านักบวชอะได้โกนผม เพราะมันมีความรู้สึกว่ามัน มันเบาสบายมาก มันภาระมันหายไปไหนเนี่ย แชมพูครีมนวด อะไรน้ำมันใส่ผม อะไรไม่รู้ค่ะ ที่มันจะต้องมาวุ่นวายกับผมอะค่ะ มันลดลงไปมากจนเหลือมันเบาสบายมากเลยค่ะ หน้าก็ไม่ต้องแต่ง <laughs> ทาแต่น้ำปัสสาวะ สิวที่เคยเป็นมันก็ลดลง โรคที่มันเคยเป็นท้องผูกหรือว่า เอิ่ม โรคไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้นตามลำดับจากการที่เราลดกิเลสแล้วก็ปรับสมดุล แล้วก็มีกิเลสตัวที่ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ชอบกินถั่วลิสงมากที่เคยส่งการบ้านกับครูรู้ว่ากินถั่วห้ากรัมอะค่ะ มันก็ค่อยๆลดลงเห็นอานิสงส์จากการที่เราได้ฝึกอะค่ะ ฝึกลดกิเลสไปกับหมู่มิตรดีไปกับพี่น้องแล้วก็ได้ เอ่อปัญญาจากครูรุแล้วก็ท่านสมณะ แล้วก็เอา เอาตัวที่ที่เรามาส่งกิเลสอะค่ะ แล้วก็เอาไปทำแล้วก็เอากลับมาส่งใหม่อะค่ะ มันก็จะลดกิเลสตัวนั้นได้มาเป็นลำดับลำดับ ส่วนไอ้ตัวที่เราติดยังติดมากๆอยู่อะค่ะ มันก็ค่อยๆลดลง แต่มันก็ยังไม่หมดค่ะ มันก็ยังเผลอกินจากช่วงที่เราได้ฝึกกิน กิน เอ่อ ตอนแรกเรากินมากใช่ไหมคะ มีความโลภในการที่จะกินมาก แล้วเราก็ลดลง ไปได้สักระยะหนึ่ง แล้วกิเลสมันก็กลับมาใหม่ มันมากินเยอะอีก มันรู้สึกปวดท้อง แล้วรู้สึกว่า โอ้ย กิเลสเนาะ <laughs> กิเลสเราที่มันยังไม่หมดเนี่ย <laughs> มันล้างได้ยาก แต่เราก็พยายามสู้ ก็จะตั้งศีลนะคะ ฝึก กับพี่น้องไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านสมณะครูรู้แล้วก็พี่น้องอะค่ะ ที่ที่ให้โอกาสได้มาอยู่ร่วมกัน เอ่อ ในโรงเรียนของหนู ซึ่งก็หาครูที่ที่ไหนไม่ได้ที่จะช่วยพาลดกิเลสนะคะ คำสวนหมัดของครูอะค่ะ จากเมื่อก่อนนี้ตอนแรกที่เจอ เอ่อ ได้ฟัง ครูขวัญครั้งแรก มันกิเลสมันยังรู้สึกไม่ชอบ ไม่ชอบเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันยังแรงไปสำหรับเรา แต่พออยู่มาอยู่ไปมันรู้สึกว่ากิเลส กิเลสมันหน้าด้าน <laughs> มันต้องใช้คำสวนหมัดแรงๆมันถึงจะไปก็รู้สึกว่า คำสวนหมัดของครูลูกขวัญนะคะช่วยช่วยได้ในการลดกิเลสแล้วก็ของครูลูกกิฟก็ช่วยในการที่จะ อะไรนะคะเรียกว่าสาธยายต่างๆอะค่ะมีความละเอียดในแต่ละมุมอะค่ะทำให้กิเลสตัวที่มันหนาๆอยู่อะค่ะมันค่อยๆลดไปค่ะประมาณนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
เออสาธุ แล้วก่อนหน้าที่จะเข้าโรงเรียนของหนูนี่จับกิเลสเป็นยังอ่ะพี่ปุ้ย
อืมยังไม่เป็นค่ะแต่ชอบปฏิบัติธรรมอยู่นะคะแต่ก็ยังจับไม่เป็นค่ะยังขี้โลภขี้โกรธแล้วก็ขี้หลงอยู่ค่ะครูรุ
แต่ว่าจับกิเลสเพื่อนเป็นไหมตอนแรกๆตอนก่อนเข้ามาโรงเรียนของจับของเพื่อนเป็นไหม
เป็นค่ะ เป็นค่ะรู้รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็เพ่งโทษค่ะโทษว่าคนอื่นนั่นแหละที่ทำให้เราเป็นทุกข์ค่ะโทษค่ะเป็นโทษค่ะ
จับ จับ จับเพื่อนนี่เก่งใช่ไหมแต่จับของตัวเองไม่เป็น
ใช่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะใช่ถูกต้องค่ะคุณรู้ของตัวเองไม่รู้ค่ะรู้แต่เรื่องของคนอื่นค่ะ
อ๋อ อืมจับเพื่อนนี่ถนัดเนาะ ทีนี้พอเข้าโรงเรียนของหนูมาพักหนึ่งพักหนึ่งเป็นไง นี่ถามหน่อยดิผมนี่เพิ่งมาตัดตอนลงอยู่โรงเรียนของหนูหรือว่าตัดก่อนหน้านี้
อืมพี่ปุ้ยช่วงพี่ปุ้ยเพิ่งปกติพี่ปุ้ยค่อยๆตัดมานะคะไม่ได้ตัดทีเดียวเลยเพราะว่าทรงผมไม่ใช่ของเราค่ะเป็นของคนในครอบครัวแล้วก็คนที่ทำงานค่ะค่อยๆให้เขาทำใจได้อะค่ะ เพิ่งมาตัดปีที่แล้วอะค่ะที่ว่าสั้นๆเลยอะค่ะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าเพิ่งมาตัดเนาะแล้วก็ทีนี้และตอนนี้พอเข้าโรงเรียนของหนูมาพักหนึ่งแล้วเป็นไงตอนนี้จับกิเลสเป็นไหมแม่นเป้าขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะจับกิเลสเป็นค่ะก็แม่นเป้าขึ้นได้อ่านใจได้เห็นกิเลสแล้วก็ได้ได้คุยกับกิเลสบ้างแต่ว่ายังยังคุยได้ไม่ยาวค่ะก็พยายามฝึกอยู่นะคะครูรุค่ะ
เออเห็นความก้าวหน้าอยู่นะคะนี่นะคะก้าวหน้า แม่อาละวาดเดิมอาละวาดพ่อกับแม่ไว้เยอะไง <laughs> เดี๋ยวนี้อาละวาดน้อยลงก็ก้าวหน้าแล้วแหละ เอ๊ะเดี๋ยวนี้แทบจะไม่เห็นส่งการบ้านเรื่องพ่อแล้วแสดงว่าไม่จัดการพ่อเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะดิ
ค่ะอืมเหมือนพ่อท่านก็อันนี้ด้วยนะคะเหมือน น่าจะเป็นจากการที่เราปฏิบัติด้วยค่ะมันก็มีอ่าเรื่องที่จะให้อ่าท่านอารมณ์เสียหรือว่าท่านจะมาอะไรกับเราเนี่ยมันก็เบาไปอะค่ะเหมือนต่างคนต่างเบาอะคุณรู้มันน่าจะเป็นคลื่นคลื่นนี้ด้วยหรือเปล่าคะคลื่นจากการที่เราลดกิเลสอะค่ะ
โอ้เดิมเมื่อก่อนเนี่ยอาละวาดพ่ออาละวาดแม่บ้างเดี๋ยวนี้ครอบครัวสงบสุขขึ้นแล้วเหรอพ่อก็นิ่งลง ลูกก็นิ่งลงไม่ไปจัดการพ่อจัดการแม่บ้างนิดหน่อยอันนี้ตกลงมันโดยรวมนี่มันสงบขึ้นไหม
ค่ะ สงบค่ะ สงบมาค่ะสงบกว่าเมื่อก่อนค่ะครูรุสงบกว่าก่อนเยอะค่ะ
เออ สาธุ นี่คือความก้าวหน้านะคะ ดังนั้นเส้นทางนี้อีกยาวไกลก้าวหน้ากว่านี้ ยังมีอีกค่อยๆเดินไปค่ะแน่
ค่ะ
พี่น้องได้ฟังเรื่องราวของป้าปุ้ยแล้วใครคิดเห็นยังไง หรือจะส่งกำลังใจเชิญค่ะ
ส่งกำลังใจให้น้องปุ้ยค่ะ เรื่องผมนี่สมัยก่อนก็ยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องผมค่ะ หลังจากได้เข้ามาเจออาจารย์หมอเขียวก็ตัดผมสั้นเป็นระยะระยะขึ้นมาค่ะคุรุ
ค่ะขออนุโมทนากับน้องปุ้ยนะคะ ที่มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นในทุกๆทุกๆทุกๆวันนะคะ แล้วก็เอ่อที่น้องปุ้ยดูแลคุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็รวมทั้งคุณพ่อด้วยนะคะ เป็นอย่างดีค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะ
อนุโมทนากับน้องปุ้ยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ
อนุอนุโมทนากับหนูปุ้ยนะคะ สู้ๆแล้วก็ขอบคุณนะคะ แม้แต่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังมีเวลาให้กับส่วนกลางทำสื่อ แล้วก็ทำโฆษณาให้กับสวนสามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สู้ๆไปด้วยกัน
อนุโมทนากับคุณปุ้ยค่ะ เป็นกำลังใจ แล้วก็ได้ประโยชน์ต่อคุณปุ้ยได้ตลอดเลยค่ะ ในแต่ละวันละวันได้เก็บเล็กเก็บน้อย ร่วมด้วยกับทั้งแต่คุณลุด้วยค่ะ สาธุค่ะ มองคุณปุ้ยเป็นคุณลุแล้วตอนนี้ค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่ปุ้ยด้วยจ้า ได้เป็นแบบอย่างในการกตัญญูให้ป้าด้วยจ้า สาธุจ้า
ขออนุโมทนากับน้องปุ้ยด้วยนะคะ ขอพากเพียรตามค่ะ น้องปุ้ย สาธุค่ะ
อนุโมทนากับปุ้ยด้วยนะคะ ปุ้ย
ค่ะ เป็นกำลังใจให้อาเพชรกับน้องใจสู้ด้วยนะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจ อนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนา
อนุโมทนากับน้องปุ้ยนะคะ เป็นกำลังใจน้องปุ้ยด้วยค่ะสู้ๆจ้า
สู้ต่อไปด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะมีโอกาสดีมากเลยค่ะที่ได้บำเพ็ญกับพระอรหันต์ตลอดนะคะ สาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่ปุ้ยค่ะ และส่งกำลังใจพี่ปุ้ยนะคะ
ขออนุโมทนาและส่งกำลังใจน้องปุ้ยค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณท่านสมณะครูรู้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
อ่าสาธุค่ะกราบนิมนต์ท่านสมณะแก่นล่าค่ะ
อนุโมทนาด้วยนะโยมปุ้ยนะเข้มแสงศีลที่ได้เห็นพัฒนาการของชีวิตนะเพราะว่าปฏิบัติธรรมถูกทางมีสมาธิแล้วนะ โยมทำถูกทางแล้วล่ะให้ทำต่อไปนะ เก็บ
ค่ะ
เก็บเล็กผสมน้อยไปจากรายวันนี่แหละจากผัสสะที่อยู่รอบตัวนี่แหละ จากคุณพ่อบ้างคุณแม่บ้างนะ และที่สำคัญก็คือจะต้องเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาของตนเอง เอาข้อบกพร่อง ต่างๆมาพิจารณาปรับปรุงแก้ไขเสมอ นะ เห็นข้อบกพร่องคนอื่นเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างเมตตา ได้สร้างความเข้าใจได้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ที่ล้วนมีข้อบกพร่องด้วยกันทั้งนั้นแหละ หลายปีมาแล้วอาตมาจึงให้คำจำกัดความเด็กๆว่าเด็กคือโรงงานผลิตความบกพร่อง เราที่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ต่างจากเขาหรอกเราก็ยังบกพร่องเช่นเดียวกัน แต่เรามีประสบการณ์มากกว่าเขา เราจึงต้องเป็นช่างฝีมือ ที่แก้ไขข้อบกพร่องนั้นให้มันดีขึ้น แก้เขาไปด้วยแก้เราไปด้วยโดยที่แก้เราก่อนนั่นแหละเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ก็คือฐานฝึกของปุ้ยเองนะ ยิ่งเห็นข้อบกพร่องของท่านเราก็ยิ่งต้องมาทบทวนตัวเองว่าเรามีจิตเมตตาเสียสละสูงขึ้นหรือยัง เรายังมีตัวขุ่นเคืองใจถือสาเรืออยู่ไหม แม้เล็กแม้น้อยยังมีอยู่ไหม อากาสานัญจายตนะหรือยัง อากาสาคือว่างจากความถือสาหรือยัง จิตวิญญาณเรารู้ชัดไหมในเรื่องนี้นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีเลยยังเหลืออยู่ก็ตรวจสอบในเรื่องนี้แหละทำให้ลึก ทำให้จริงทำให้แท้มันก็จะเห็นความเจริญขึ้นตลอด เออเนี่ยก็เอาไปปฏิบัตินะมีฐานฝึกที่ดีแล้วล่ะ ส่วนเรื่องทรงผมก็ถือว่าคือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านท่านให้คนฝึกลดกามไง
ค่ะ
กามเรื่องการแต่งตัวเนี่ยเป็นกามที่ติดยึดหนักโดยเฉพาะทรงผมเนี่ย คนคนโบราณเนี่ยเขาจะชอบไว้ผมยาวนะ พวกกษัตริย์พวกชายเจ้าชายทั้งหลายเนี่ยดูสิไว้ผมยาวแต่งตัวโก้หรูใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านให้ละทิ้งหมดเลยนะเบื้องต้นเนี่ยทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นใครจะมาบวชกับท่านต้องโกนหัวใจถึงไหมใจไม่ถึงอย่ามาใจถึงแล้วค่อยมานะนี่แหละคือพระพุทธเจ้านะ อ้าวสาธุเดี๋ยวจะไปบิณฑบาตก่อนอ่า
ค่ะน้อมกราบขอบคุณท่านสัมมนาครูและก็พี่น้องทุกท่านค่ะสาธุค่ะจะนำไปภาคเพียรปฏิบัติต่อนะคะสาธุค่ะ
ความพ่ายแพ้ นี้ชนะ
กราบขอบพระคุณท่านมากค่ะ
หาประโยชน์ให้เกิด
อ้าวสาธุเดินหน้าต่อไปนะ
อย่าพร่ำเพรื่อ
ค่อยๆเดินไป <laughs> อย่าอย่าใจร้อน
ตัว
อย่าวิ่งนะ เดี๋ยวมันสะดุดล้ม
ใหม่ ก็ได้ปัญญาอันยิ่ง เพราะทุกข์มากจริงๆนี่คือปัญญายั่ง ยอมรับความจริงบอกใจอย่าให้ฝ่าฝืนจงลุกขึ้นรีบตื่นก้าวยืนบนทางนิพพาน